มีโอกาสที่จะเห็นแบบลูกหว้าไปเล่นเป็นแบบคู่รัก
แอล จี บี ที คิว อย่างเงี้ยเหรอ
มีโอกาสไหม
ได้สิ การแสดงอ่ะ
อ่า
ได้หมด คือสำหรับว่าเองอ่ะ เป็นนักแสดงอ่ะ มันคือถ้าเราบอกว่าเราเป็นนักแสดงแล้วอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าผู้จัดเขาเลือกเรา แล้วเราอ่านบทแล้วบทมันมีอะไรที่น่าเล่น
อืม
ไม่มี ไม่ได้มีว่าแบบต้องเป็นอะไรไม่อะไรเลย อะไรก็ได้ เออ เราเลยรู้สึกว่าเรา เราเล่นเป็น แอล จี บี ที คิว เป็นตัวเอง เป็นอะไรก็ได้
อ่า
ได้หมด เป็นแม่ เป็นครู เป็นป้า หรือแม้แต่กระทั่งสมมติว่าเราด้วยความที่เล่น เอ่อ ซีรีส์วาย หรือว่าได้ไปเล่น Girl Love อะ มันก็คือการแสดงทุกคู่ทุกคนก็คือทำการแสดง
อืม
กำลังใช้ศาสตร์ของ acting เข้ามาทำให้คนดูสนุก
อืม
แล้วก็เชื่อในตัวละคร ฉะนั้นน่ะ มันไม่ได้มีมุมว่าแบบ อันนี้เล่นแล้วแบบเอาจิ้น
อืม
เฮ้ย เอาจริงๆแล้วอะ ไม่ว่าจะชายหญิง หญิงชาย หญิงหญิง ทุกอย่างมันก็คือมีความจิ้นความฟินทั้งนั้น แต่ว่าทุกอย่างมันมาจากอะไร ความเชื่อในการเป็นตัวละคร แล้วก็ทุกๆคนที่เวลาเราดูกันอยู่แบบซีรีส์วาย Girl Love เขาก็ใช้ acting ใช้การแสดงจริงๆ ทุกคนก็เรียนการแสดง
อืม
ฉะนั้นน่ะ มันเลยรู้สึกว่าถ้าคุณพอยตัวเองว่าอยากจะเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จแล้วอะ
อืม
บทไหนมันก็ควรจะต้องทำได้
พูดแบบนี้นี่แปลว่าไปรับบทมาเล่นแล้วใช่ไหม
เล่นแล้วอุ๊ย
เล่นแล้วด้วยอ่ะจะได้ดูเมื่อไหร่เรื่องอะไร
อุ๊ย ยังบอกไม่ได้ค่ะ
เอาเหรอความลับ
ต้นปี
แต่ดิวมาแล้วแต่เอาจริงๆนะเมียบอกว่าที่รักคุณดูแล้วอ่ะหมอนที่บ้านพังหมดเลย
จิกหมอน
เอาจริงๆถามว่าดูแล้วแบบอินไหมบางทีแบบมันอินนะ
นี่ไง มันคือ มันคือศาสตร์ของการแสดงและศาสตร์ของศิลปะ
อ่า อ่า
ในการถ่ายทอดงานภาพทั้งนั้นแหละ เราก็เรียนรู้โลกใหม่ๆ
นะ
สิ่งใหม่ๆ เออ เราก็ เราเองเราก็เปิดใจ เราก็โตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีสายวายรุ่นพ่อไหม
นี่แหละ เรื่องที่ฉันเล่นอยู่คือรุ่นพ่อหมดเลย
อุ๊ย
เรื่องหน้า
รอดู